สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ เป็นวันพุธ ยี่สิบเก้าครับ หกหกล่ะครับพฤศจิกาหกหกครับ ก็เป็นชุดของ ลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับงวดที่แล้วของเซียนนอนนาครับ ครับของเซียนนอนนากับเขาเต็มๆเนาะครับเนาะ ศูนย์แปดครับ เขาเต็มๆเลยครับศูนย์แปดครับ เลขล่างศูนย์แปดครับ สำหรับเลขลาวพัฒนางวดที่แล้วก็ออก วันที่สิบเจ็ดครับมันออกห้าห้าศูนย์แปดครับ ห้าศูนย์แปดศูนย์แปดครับเลขล่างห้าห้าเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขล่างครับก็ศูนย์แปด ครับ สำหรับเซียนนอนหน้าหายมากอะ แปดศูนย์ศูนย์แปดละครับ ครับ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนาได้ครับเด้อครับ สำหรับสุดเต็มของเซียนนอนนาของรัฐบาลไทยก็ออกไปแล้วครับครับเขาไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อสำหรับ เหลือแตะโค้งสุดท้ายเพิ่นว่า จังมาเอาเด้อเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายจังมาเอาครับ ก็ คือสิมีผู้ใดอย่างเงี้ยนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันพุธครับตามต่ออันนี้สำหรับวันจันทร์ครับ วันวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับพฤศจิกาหกหกนะครับเนาะ ครับเป็นลาวพัฒนา วิ่งลูดในลูดซีครับ จับคู่มาให้กับซีซีซีหาละครับครับ มันก็ออกหาหาซะเนาะครับเนาะครับมันออกหาหา ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ ถือว่าใกล้เคียงอยู่ครับคำว่าลูดลูดซีครับ เอามาตามต่อมารวยไปน้ำกันงวดนี้ครับ ครับชุดนี้เด้อครับเด้อมาเอาไปรวยน้ำกันเพิ่นว่า ครับแล้วเขาแล้วน้ำแล้วเพิ่นมี สมองเพิ่นโป่งเพิ่นใสขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ ครับก็มันก็ออกหาหา หลายงวดแล้วครับหาหาเนาะครับเนาะ ครับก็จับมาให้ซีซีจังซี่แต่ว่ามันก็ออกหาหาครับ ครับ ถือว่าเลขของเพิ่นก็ มามาดีอยู่เนาะครับเนาะครับงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เขียนตัวเลขให้แล้วครับ เพิ่นว่าให้ เอฟ ซี เอาไปร่ำไปรวยเด้องวดนี้เพิ่นว่า ครับ เบิ่งหันให้ใส่ร้อยกระทงครับศูนย์แปดครับ สำหรับศูนย์แปดนะครับเนาะครับงามๆครับ ก็เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่ล่ะครับพอไปจับไปบายนะครับเด้อครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ ก็วิ่งลูดบนล่างล่ะครับของเพิ่นก็ได้เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเซียนนอนนาครับ สำหรับเลขเซียนนอนนา เพิ่นให้มาสไตล์เก่าเพิ่นล่ะครับแบบเก่าเพิ่นเนาะครับเนาะแต่ละอาจารย์แต่ละ แต่ละครูบาเพิ่นให้มา ครับ สูตรคำนวณสูตร เด็ดสูตรดีเพิ่นครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับเป็นลาวพัฒนา เอาไปลำไปรวยนำกันเพิ่นว่าครับ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าล่ะครับพุธที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ ครับสำหรับกูคุณเพิ่นก็ส่งมาแล้วล่ะ ก็สิได้เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ครับ เอาตัวเลขลงให้เนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนา เป็นลาวพัฒนา ของเซียนนอนนาล่ะครับ ลาวพัฒนาของเพิ่นก็ดีครับ ดีมากครับดีมากตลอดเรื่อยๆอยู่ครับ งวดวันที่ยี่สิบเก้าล่ะครับวันที่ยี่สิบเก้าครับพย ครับ วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกาหกหกล่ะครับ เป็นของลาวด้วยครับเด้ออย่าจำสับสนครับ ใกล้มือหวยสิออกแล้วของไทยครับ ลาวพัฒนาครับ ตัวเลขของเพิ่นกะ มีกะบ่หลายคู่แล้วครับสำหรับตัวเลขของลาว เป็นตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ก็ วิ่งเลยครับบนล่างครับเพิ่นให้มาบนล่าง บนล่างครับ บนล่างวิ่ง ครับ เพิ่นให้มาสองตัวงวดนี้ครับแปดกับหกเด้อครับเด้อ แปด กับหกครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่น บนล่างครับ เอาไปเลยครับจับไปเลยบนล่างครับ บนล่างวิ่งลูดเลยครับ แปดกับหกครับ เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขแปดครับ เอาแปดเนาะครับเนาะตัวเด่นของเพิ่น แปดกับหก จับคู่ครับมีอยู่หกคู่เพิ่นให้มาเทื่อละหกคู่แล้วครับบ่ต้องมากมายครับ บนล่างไปเลยครับ หกคู่ครับ ก็มีแปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดสอง แปดสองนะครับเนาะครับ แปดสอง หกเจ็ด หกเจ็ดนะครับเด้อ ครับ หกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดหกสองหกสามหกหนึ่งหนึ่งสามครับ หกเจ็ดหกสอง หกสาม หนึ่งสาม ครับ ครับสำหรับเลขของเซียนลาน่า ก็มีอยู่หกคู่ครับ มีอยู่หกคู่เนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขเบิ้ลของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมัก แต่ว่ามันก็ออกเบิ้ลตลอดเนาะครับเนาะ มันออกเบิ้ลมาตลอดนะครับเด้อ ระวังครับเลขระวังเลขเบิ้ลเพิ่น เพิ่นให้มาแปดแปด กับหกหกครับ แปดแปดกับหกหกครับสำหรับเลขเบิ้ลของเพิ่น แปดแปดกับหกหกเด้อครับเด้อ ครับ สามตัวเพิ่นจับมาให้สองหาง สำหรับเลขสามตัวเพิ่นจับมาให้สองหางเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นก็งามๆอยู่ครับ บ่หกตาปานใดนะครับ เพิ่นจับมาให้ก็ห้าหกเจ็ดแหละครับ เลขสามตัวของเพิ่นห้า หก เจ็ด แล้วก็ สามหกแปด สาม หก แปด สามหกแปดนะครับเด้อ แปดครับ ครับสำหรับเลขสามตัวของเพิ่น เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะผ่านครับ ผ่านไปเลย ครับสำหรับเลขเซียนนอนนา เซียนนอนนา ครับ วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับมื้อนี้แหละครับวันพุธที่ยี่สิบเก้านะครับเนาะ ครับ เอา แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเลขรายวันเนาะครับเนาะครับเอาไปจับไปบายเบิ้ง ครับ สำหรับชุดที่แล้วเพิ่นก็เข้าศูนย์แปดแล้วครับงามๆเนาะครับเนาะ เลข รายวันครับ เอาไปจับไปบายเบิ้งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มัก กระจัดผู้คัดกระพานครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับพิจารณาเบิ้งครับถ้างามกระจัดครับ ครับ พอเบิ่งเนาะครับเนาะแปดกับหกครับเพิ่นจับคู่มากับแปดเจ็ด แปดสอง หกเจ็ดหกสองหกสามหนึ่งสามครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นกับแปดแปดเด้อครับเด้อ ครับหกหกครับ ห้าหกเจ็ดครับเป็นเลขสเตทเนาะครับเนาะ สามหกแปดครับงามๆสำหรับเซียนนอนนาครับ เอาไปจับไปบายกันนะครับเด้อครับมันหมานโชคๆลำๆรวยๆครับ ทางส่องเสียงยากะเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับ งามๆเด้อครับเด้อครับสำหรับ ผู้เข้ามาแล้วก็ กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของเซียนนอนนาครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอขอบพระคุณหลายๆขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับ ไลค์หนึ่งก็มีความหมายนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับแต่ละไลค์แต่ละแชร์ครับกด Subscribe นำครับครับเพื่อมันสิเด้งเด้งขึ้นมานะครับเนาะ เพื่อสิบ่ผิดหวังครับ ครับกดติดตามไว้ครับเพื่อบ่พลาดแนวทางครับเป็นแนวทางนะครับเนาะ ครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับเสียงยาพาเลาะทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขๆหมานๆเด้อครับเด้อ มื้อแลงนี่ครับไปสองทุ่มแล้วครับเนาะ ครับสองทุ่ม ก็สิได้โชคได้หมานกันแล้วครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ